สวัสดีครับคริสสวัสดีครับ
โอ้
วันนี้ต้อนรับคริสอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีคนมาช่วยต้อนรับด้วยอ่ะขอเสียงกรี๊ดกราดหน่อยเลย
เราเห็นน้องๆแต่เช้าเลยมาเช้ากว่าเราอีกเอ
อ่านี่นี่ตื่นเต้นจนลืมเปิดไฟที่ป้ายไฟนะเนี่ยรู้ไหม
อ นั่นน่ะสิ
รู้ตัวใช่ไหมเอออ่ะ
ไม่ น้องเอาบังหน้าอยู่เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
เออ
อ่ะวันนี้คริสหลายๆคนเรียกคุณพีคุณพี
ครับผม ครับผมใช่
ใช่
อ่ะคริสทักทายแฟนๆบ้านพระรามสี่หน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแฟนๆรายการบ้านพระรามสี่นะครับผมคริสพิรัตครับผมก็ไม่เคยมาเลยครับเป็นครั้งแรกของคริสเลยนะครับก็ตื่นเต้นมากเลยฮะ
อ่ะ ใช่ อ่า เคยเคยเจอน้องในงานอื่น
ใช่
ครับ
อ่ากับเพื่อนพี่อาร์มอะไรอย่างงี้อ่า
แล้วแต่ละงานที่เราเห็นน้องเนี่ยเราจะได้ยินเสียงกรี๊ดกราดจากแฟนคลับตลอดเวลาประดุจว่าพกไปเคลื่อนที่เลยใช่ไหมคะเนี่ยอ่า
อ่า อ่าอันนี้ก็ตัวจริงไปทุกงานนี่แค่นี่แค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะ ยังมีอีกเยอะเลยใช่ไหม อ่านี่คือส่วนนิดเดียว
นิดเดียวตอนนิดเดียว
อ่าเมื่อ
นิดเดียวเหรอ
นี่ทีมงานส่งไมค์ให้แล้วเดี๋ยวคุยกันอ่าแต่ว่าพูดถึงผลงานเพลงกันก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ
ครับผม
คริสเห็นบอกว่าผลงานเพลงเนี่ยมันเหมือนกับเป็นประตูอีกบานหนึ่งที่เราได้เปิดออกมาตามความฝัน
ใช่ครับ
เพลงแรก
ฝันอะไรไว้บ้างเออ
ก็คือจริงๆตอนเด็กๆอันนี้คือคิดต้องพูดใส่ไหม
ได้เลย
ได้เลยค่ะ
โอเคครับครับผมก็คือโอเคครับ
ได้เลยครับ
นะคะ
ได้ครับ
คือตอนเด็กๆที่ชอบเล่นดนตรีมากๆครับคือคุณพ่อก็เป็นนักดนตรีตอนตอนสมัยเขาเรียนอะไรเงี้ยครับก็เลย
อ้าว
ค่ะ
ส่งลูกๆทุกคนไปเรียนดนตรีหมดเลยครับ
หุ้ยดีนะ
ใช่ครับคือทุกคนในบ้านพี่น้องสามคนเรียนดนตรีหมดเลยครับ
อ่า
ซึ่งตัวคิดเองเนี่ยคือเป็นคนเป็นคนเดียวในบ้านที่อยู่กับมันนานที่สุด
อ่า
<laughs> คือพี่ชายเนี่ยเรียนสองสามปีก็เลิกน้องสาวนี่เร็วสุดเลยครับก็คือมีผมเรียนเรียนนานสุดเรียนทั้งหมดสิบห้าปีครับ
สิบห้าปี
โอ้จริงหรือเปล่า
ใช่ครับเรียนเรียนกลองชุดครับ
เราเรียน อ๋อเรียนกลอง
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
ชุด
โหไม่ไม่ธรรมดานะ
คือ คืออยู่เหมือนอยู่กับมันได้นานสุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยชอบมากๆครับชอบดนตรีมากๆแต่ไม่เคยไม่เคยร้องเพลงจริงจังเท่าไหร่ครับแต่ก็ก็เคยมีความคิดว่าคือจริงๆเราก็ชอบร้องเพลงครับแต่
เออ อืม อ่า
แต่อาจจะไม่ได้ร้องได้แบบ top form มากเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็ก็ต้องเรียนเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ความฝันก็คือที่อยากมีเพลงเป็นของตัวเองครับ
อ่า นานแต่จริงๆแล้วการเล่นกลองเนี่ยถือว่าเป็นต้องฟังเพลงแล้วต้องแกะเมโลดี้แกะจังหวะมามันทำให้เราสามารถอินไปกับมันได้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
แต่ก่อนหน้านี้มีบทบาทของละครละครซีรีส์ติดใจไหมการเป็นนักแสดง
อ่าใช่ จริงเป็นนักแสดงก็สนุกครับจริงๆชอบสายบันเทิงอยู่แล้วครับใช่ครับก็เคยแต่เป็นนักแสดงไม่เคยไม่เคยเป็นนักร้องจริงจังเลยครับเหมือนตอนนี้ต้องแบก
อ่า อ่า
ต่างกันไหมคะเอออยากรู้ความรู้สึก
เอ่อหน้าที่ความรับผิดชอบต่างกันเลยนะ
ผมว่ามันน่าจะต้องรับผิดชอบ อ่าร่างกายตัวเองมากมากกว่านักแสดงครับเพราะว่าในเรื่องของเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า เออ
ถ้านอนไม่พอเนี่ยเอาละเสียงก็อาจจะ <coughs> ไม่มาเท่าไหร่ครับใช่ใช่ก็ต้องดูแลตัวเองมากกว่าตอนที่เป็นนักแสดงครับ
ไม่มามาไม่เต็ม อ่า อาถามแฟนคลับกันซะหน่อยชอบบทบาทเขาการเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นนักร้องมากกว่ากันเอ
อันไหนมากกว่ากัน
ออ่ะขอเสียงกรี๊ดนักแสดงนักแสดงหนึ่งสองสาม ชอบการเป็นนักร้อง พี่แอบได้ยินการเป็นนักร้องดังกว่าเออแต่ก็ห้ามขาดจากหน้าจอใช่ไหม
อืม
ใช่ เออ
ครับ
มามาเป็นศิลปินแล้วนี่คือเพลงแรกเลย
ใช่ใช่ครับ
ที่เปิดประตูบานนี้ออกมา
ใช่
ดันชื่อเพลงว่า
ประตูอากาศและวันดีครับผมใช่
คุณมาพร้อมกับประตูเลย
เออยังไงพอได้เนื้อเพลงมาแล้วผมว่าคุณต้องแบบ
ครับ
ดีใจกับมันแค่ไหน
คือ
ใช่อยากรู้ว่าเพลงมายังไงด้วย
คือคือเพลงมายังไงต้องอธิบายก่อนครับคือได้ได้ได้ความช่วยเหลือจากน้องทอยเดอะทอยครับผม
อ่า
น้องทอยที่คุณตะโกนถามเขาว่าดีใจยังไงเนี่ยเหรอ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่พอพอดีว่าคือคริสกับน้องอ่ะรู้จักกันตอนสมัยเรียนครับ
เออ
อ่าอ่า
ค่ะ
แล้วก็คุณพ่อของน้องทอยกับคุณพ่อของผมมาเป็นเพื่อนกัน
อ่
เอ้า
ตอนเรียนครับ
า
นี่มันโลกกลมมากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่มันโลกกลมมากครับใช่ครับคือตอนตอนม
สนิทกันอยู่แล้ว
สี่ม ห้าก็เคยคิดจะทำเพลงด้วยกันแต่ว่าก็ยกเลิกไปก่อนเพราะว่าตอนนั้นก็เด็กมากครับคิดก็ไม่ได้ไม่ได้แบบจริงจังขนาดนั้นติดเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอโตมาน้องเขาก็ดังมาก
อ่า อ่า อีกแบบหนึ่ง
ใช่อีกแบบหนึ่งว่าจริงๆเราเวลาเราเลิกกับใครหรือว่าเราผิดหวังความรักเราไม่จำเป็นจะต้องเศร้ามากเราไม่ต้องจมอยู่กับเขาแล้วมองกันว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกันเราไม่ต้องรู้จักกันแล้วเราเราอะไรอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น
อืม อ่า ไม่ใช่ว่า
ไม่ต้องมองลบติดลบขนาดนั้น
ไม่ใช่ว่าเลิกกันแล้ว เข้าหน้ากันไม่ได้ไม่เอา
ใช่ใช่ใช่ครับเราเราจำไว้เป็นความทรงจำที่ดีเป็น part หนึ่งที่เคยผ่านเข้ามาเป็นประสบการณ์เป็นเรื่องราวเป็นวันดีๆดีกว่าครับ
อ่า นานมันผนวกไปกับการเลือกตัวผู้กำกับ เอ็ม วี มาถึงนางเอก
สิ
เอ็มวี
ครับ
ด้วยหรือเปล่าผู้กำกับซะหน่อย
ผู้กำกับครับก็ได้พี่แดนวรเวทครับผมมาเป็นผู้กำกับครับก็จริงๆคือชื่นชอบพี่แดนอยู่แล้วครับ
อ่า อ่า
ค่ะ
ซึ่งส่วนตัวเนี่ยคิดก็มาชื่นชอบพี่แดนตอนที่พี่แดนเป็นนักแสดงครับ
อ่า
ใช่ตอนที่เขาเล่นภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ชื่นชอบเพราะว่า acting ของเขาหรือเวลา
ทำจริง <laughs> คือมันทำให้เราจิ้นได้ขนาดนั้นเลยยากไหม
ครับ ยากครับคือเคยดูใน Instagram ที่มี relationship goal ไหมครับที่จะเป็นแบบคู่รักฝรั่งที่เขาแบบว่าทำให้หวือหวาแบบให้อิจฉาเล่นนะครับ
อ่าอ่า อ่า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 
คือพี่แดนเขาอยากได้แบบนั้นเลยครับวันแรกที่เจอกันเขาบอกว่าเนี่ยพี่อยากได้
จริงหรือเปล่า
reference แบบนี้เขาปริ้นมาให้ดูเลยเนี่ย relationship goal พี่อยากได้แบบนี้แบบนี้
อ่าอ่า
เออ
วันนั้นที่เจอวันแรกกลับบ้าน
ใช่ที่เจอวันแรกเลยครับ
คริสปรับอารมณ์ทันไหม
คือคือตอนที่เจอน้องผมยังเขินน้องอยู่เลย
เขินสิ
เออ
พี่แดนก็เลยพี่แดนพี่แดนก็เลยใช้วิธีการโอเค
น่ารักอ่ะเออ เดี๋ยวพี่ได้ให้ดู
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
พี่แดนก็เลยบอกว่าโอเค รู้สึกว่าจะตึงเครียดเกินไปแล้วเอางี้เดี๋ยวพี่ให้เวลายี่สิบนาที
อ่า เออ
พี่จะลุกออกจากห้องนี้ให้เวลาน้องอยู่กันสองคนคุยกันซะ
เออ เออ
ปรับตัวให้สนิทกัน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลุกออกไปผมก็ไหว้น้องเลยสวัสดีครับ <laughs> ผมไหว้น้องเลยน้องสวัสดีครับ
นี่คือเวลาปรับตัวของคุณเอ อ
อ่าจีจี้จีจี้ก็อ่าเออ
น้องเขา
เออมาไม่ถูกเลย
เขาเขาเขาก็จะงงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้วิธีการอะไรพฤติกรรมคือชวนกันไปกินข้าวครับอยู่ในตึก
อ่า อ๋อ
ตึกแกรมตึกแกรมมี่ก็อยู่อยู่ในตึกก็คือชวนไปกินข้าวแล้วก็พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ่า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  อ่า
จะได้รู้จักมากขึ้น
ทำให้ ใช่ความความสนิทเราจะได้แบบเพิ่มมากขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
พี่นึกภาพออกเลยแดนเดินกลับมาแม่ให้ยี่สิบหายไปนานเลย
ไม่ครับ
ไม่ขนาดนั้น
อ่ะทั้งหมดจนออกมาแล้วแต่อย่างที่น้องคริสบอกเอาไว้ว่า เอ็ม วี มันกลายเป็นจริงแล้วมันเป็นเพลงอกหัก
ใช
ครับใช่
สุด่ท้ายใน เอ็ม วี มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา
อ่าใช่ครับ
เอ อ
ยังไงยังไง
ตัดอารมณ์สุด
ก็นั่นแหละครับจริงๆแล้ววันนั้นเนี่ยใน เอ็ม วี คือมันเหมือนการหลอกคนดูนิดนึงก่อน
อ่า
คือแบบเล่ามาเบื้องต้นเหมือนกับเฮ้ยวันนี้เรากำลังจะไปงานแต่งงานของตัวเอง
เหมือนเป็นเจ้าบ่าว
ๆนี่เหมือนตัวเอง
<laughs> เหมือนเป็น
เออ
เลยเป็นเจ้า
เจ้าบ่าวเหมือนเป็นเจ้า
อ่า
บ่าวใช
บ่าวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเดิน่ไปเสร็จปุ๊บเหมือนกับ พอเราเข้าไปใกล้นางเอกปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าเราคิดถึงเขามาก
อืม อ่าอ่าอ่า
เราอยากที่ จะแบบว่าขอกอดอีกสักครั้งหรือว่าขอจูบอีกสักครั้ง
อ่า พี่เห็นมีแบบคริสเดินไปแล้วอย่างเงี้ยจับมือจับมืออ่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับแบบว่า
าแต่แต่จับมือพี่เมย์ไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนลุมเดี๋ยวโดนลุม
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนพี่เป็นพิธีกรนะคะ
อ่า
เหมือนกับว่าเราเราเริ่มคิดถึงเขาอะไรเงี้ยพอเราเข้าไปใกล้ขึ้นปุ๊บมันเหมือนเป็นช็อตที่เจ้าบ่าวตัวจริงเขาออกมาพอดี
เออ
ซึ่งก็คือ
ใช่ครับก็คือแจ็คนั่นเอง
แจ็คเดอะเฟสนะโอ้โห
ใช่แจ็ค The Face นั่นเองนะครับก็ก็ก็ดีแล้วครับ
อ่านะฮะ
<laughs> ครับผมก็มาก็รู้สึกว่าคือเหมือนกับพี่นายบอกว่าให้เหมือนเป็นเพื่อนกันจริง ๆ ด้วยครับ
กลายเป็นเพื่อนกันแล้ว
ไปกันเป็นเพื่อนกันกลายเป็นเพื่อนกันทั้งกับแจ็คเองด้วยครับก็ให้แบบพูดคุยกันเอ้ยเป็นไงบ้างวันนี้จะไปฮันนีมูนกันที่ไหนจะไปซึ่งจริงๆลึกๆข้างในเรามัน
อืม
มันแซดอ่ะ
เจ็บ
มันเจ็บนะครับมันเจ็บมันเจ็บแบบการที่เราถามว่าจะไปยูจะไปฮันนีมูนกันที่ไหน
เออ
อ่า
ทั้งที่แบบ โหยถามคนที่เรารักว่าเขาจะไปฮันนีมูนกับผู้ชายคนหนึ่งที่ไหน
อ่าที่เคยรักใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่มันก็มีเป็นความรู้สึกที่แบบอาจจะแผ่วลงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
จนสุดท้ายตอนท้ายต้องขึ้นไปร้องเพลง
ใช่ตอนแรกเราคิดว่าเราไหว
อ่า
เราเราไม่ไหวแล้วเราปล่อยแก้วทิ้งแล้วก็แตกโพละเราก็เดินออกแล้วแล้วก็ไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแทน
อ่า
คุณเป็นพระเอกจริง
เออถ้าถ้าเหตุการณ์จริงเจออย่างเงี้ยรับไหวไหม
เป็นสองเวครับถ้าไหวคือก็คือไหวเลยจะจะจะไม่เป็นครึ่งกลางแบบนี้ถ้าไหวคือไปยินดีจริงๆกับถ้าไม่ไหวคือไม่ไปครับ
อ่า อ่า ไม่ไปเลย
ไม่ไป
ๆไม่ไม่ไปเก็บอารมณ์ตรงหน้าขนาด
ใช่ใช่
อ่
นั้น
ใช่ครับอ่ะอ่ะเพราะว่าตัวจริงชีวิตจริงก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่มันร้ายแรงขนาดนั้นเราก็เราก็ไม่รู้ว่าเออถ้าเป็นตัวเราเราจะไหวไหม
า อ่า อ่าเสียงตอบรับจากทั้งบทเพลงแล้วก็การแสดงแฟนๆเยอะมาก
ครับ
มีสิ่งไหนที่ยังอยากจะลองทำอีกไหมเออในวงการบันเทิง
คือจริงๆก็ตอนนี้เป็นนักแสดงกับนักร้องแล้วก็อยากจะไปนักร้องให้ได้มากกว่านี้ครับแล้วก็อยากจะฝึกเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆคิดคิดก็คิดก็มีไอดอลเป็นพี่เป๊กผลิตโชคใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
นี่ไอดอลแต่ละคนของคุณ
อ่า อ่า
ก็อย่างพี่เป๊กผลิตโชคเนี่ยเวลาเขาร้องเขาเต้นด้วยซึ่งแบบ
อ่า
movement ของเขาอะไรเงี้ยคิดอยากอยากฝึก
อยากแบบนั้น
อ่า
ใช่ใช่อยากฝึกอยากฝึกให้ตัวเองมีด้านนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
เสียงร้องนะ
ครับผม
เต้นด้วย
การเต้นนะ
ใช่นิดนึงครับ
นี่
ซึ่งแฟนคลับนี้ก็เป็นนุชเหมือนกันใช่ไหมฮะบางส่วนนะฮะ
มีพยักหน้าด้วยอ่ะ
ผมก็ว่าผมจำได้หน้าตาบางคนนะฮะ
เออ
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังเสียเป็นรุ่นพี่ที่เราเองก็ชื่นชมเหมือนกันแต่ว่าในอนาคตจะมีโอกาสได้เห็นสเต็ปของคริส
ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่
จะมีมาแบบแดนซ์สุดๆอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็คาดหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือน
อ่
เอ๊ะ
กันครับครับผม
าอ้าวแฟนๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
อ่ะเร็วช่วงนาทีทอง
อ่า ซิงเกิลต่อไปจะมีโอกาสได้ฟังเมื่อไหร่เออนี่พี่ถามแทนให้นะ
อ่าหลังจากที่ หลังจากที่เขาให้ไปอัดแล้วกันครับคือตอนนี้ยังอยู่ในช่วงแบบว่าคิดอยู่ว่าเอ้ยเพลงที่สองจะเป็นแนวแนวไหนดีเพราะว่ายังอาจจะแบบว่าไม่ได้ออกมาเป็นเต้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ต้องลองดูก่อนว่าเพลงที่สองวางไว้เป็นจังหวะแบบไหนถึงจะดี
กำลังคุยอยู่ อ่า อ่า อ่าก็แปลว่าเร็วๆนี้
กำลังอยู่ในช่วง ใช่ครับใช่ครับ
ช่วงนี้ต้องรอก่อนเพราะว่าจะมีทั้งเรื่องของงานแสดงเข้ามาแล้วก็พองานแสดงออกมาก็จะอาจจะมีเพลงประกอบออกมาด้วยต้องรอติดตามกันนะฮะและนี่คือน้องคริสนั่นเองนะครับฝากผลงานหน่อยเชิญชวนไปฟังหน่อย
ใช่ ครับผมก็คริสนะครับขอฝากเพลงประตูอากาศและวันดีๆนะครับผมเป็นซิงเกิลเดี่ยวเพลงแรกในชีวิตคริสเลยนะครับก็ตั้งใจทำกันมากๆนะครับทั้งพี่ศิลปินแล้วก็น้องศิลปินของคริสนะครับก็ทุกๆคนช่วยกันทำเพลงนี้ออกมานะครับก็
ครับผม อ่า
ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากฟังใน YouTube หรือว่าอยากดู เอ็ม วี นะครับสามารถดูได้ที่ YouTube Channel จี เอ็ม เอ็ม ที วี Record ครับ
ครับผม
แล้วก็ใครที่อยากดาวน์โหลดไว้ในโทรศัพท์นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ดิจิ จิตอลดาวน์โหลดดอกจันหนึ่งสองสามสองสามสองสามครับ
ครับผม
ใช่ค่
ครับผม
แล้วก็ไปตามได้ใน
ะ
ไอ จี ด้วยนะ เค
ใช่ครับอ๋อ
อาร์ ไอเอส ที ใช่ไหม
ใช่ครับอ่าทุกช่องทางเลยครับ Twitter Facebook Instagram เขียนเหมือนกันหมดเลยครับ
ค่ะ
K R I S T T P S ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณน้องคริสด้วยขอบคุณ
ได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
มากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วพรุ่งนี้เจอกันพี่เด่นบัญชามาพร้อมกับมีซิงเกิลยังไงดีจากดงมินส์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันในรายการบ้านพระรามสี่ค่ะวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ